เตรียมพบกับงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สามสิบสี่ งานยิ่งใหญ่ที่ได้รับการยอมรับระดับโลกจาก โอ ไอ ซี เอ โดยดรประจินเอี่ยมลำเนาประธานการจัดงาน เผยถึงสีสันการจัดงานในปีนี้ ภายใต้แนวคิด Street of Automotive Fashion ด้วยความร่วมมือนำเสนอสุดยอดความก้าวล้ำเทคโนโลยียนตรกรรม จากค่ายรถยนต์และรถจักรยานยนต์ชั้นนำ ชมรถต้นแบบ การเปิดตัวรถรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Vios ใหม่ Eco Car รุ่นใหม่จาก Mitsubishi และอีกหลากหลายยี่ห้อ พร้อมด้วยเครื่องเสียง อุปกรณ์ตกแต่งประดับยนต์ และอุปกรณ์เกี่ยวเนื่องนานาชนิด ชมการแสดงและกิจกรรมพิเศษมากมาย การประกวด Miss Motor Show การประกวด Miss Presenter พร้อมลุ้นรับรถยนต์ รถจักรยานยนต์ พบกับงานมอเตอร์โชว์ระดับโลก บางกอก International Motor Show ครั้งที่ สามสิบสี่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ถึง เจ็ด เมษายน ณ Challenger Impact เมืองทองธานี